ทดสอบทดสอบอ้อนี่ไงเค้กก้อนโตมาแล้วไงเค้กก้อนโตรออยู่ เส้นแดงมาแล้วปุ๊บ โอ้โหเขามาเคลมเลยนะครับผมโอเคก็สวัสดีครับผมครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมมาโอเค ในที่สุดนะครับผมเราก็ได้เจอแท่งแดงๆใน time frame 1วันแล้วนะครับผมแท่งแดงๆที่เขาเรียกว่าเราต้องการหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดูท่าทางอันนี้ไม่สวย <laughs> ไม่สวยจริงๆนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต slash join นะครับผมนี่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ โอนโดยตรงก็ได้นะครับผมหรือเข้าไปใช้บริการ Bitget นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Copy Trade หรือว่าเป็น Trade Future นะครับผมเก็บ spot ในนั้นก็ได้นะครับผมใครที่เทรดอยู่นะครับผมใน Bitget นะเฉพาะเทรดใน Bitget เท่านั้นนะครับผม ผมจะมี Signal ห้อง Signal ให้ด้วยนะครับผมก็รายละเอียดอยู่ใน แชทกลุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปแล้วใครที่สนใจนะผมก็คุยเรียงตัวได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคมา เรา พูดถึง Bitcoin กันเลยแล้วกันนะครับผมตอนแรกเนี่ยเรา ใช้เส้นนี้ใช่ไหมเออใช้เส้นนี้ก็ปรากฏว่าเออมันก็หลุดหลุดมาบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เราเจอ pattern ใหญ่แล้วนะครับผม pattern ใหญ่เนี่ยก็ยังเป็น expand อยู่ ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเป็น expanding นะครับผมแต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ย ผมเห็นว่ามันมีแนวต้านใหญ่อยู่นะครับผมก็คือ 27เนี่ย27 ประมาณ 27 ใช่ป่ะแต่ว่าพอมันชน 25 ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นของ แนวต้านนะผมที่เป็นเทรนเนี่ย มันมาชนตรงนี้พอดี ก็ปรากฏว่าเนี่ย น่าจะเป็น pattern นี้แล้วนะครับผม ซึ่ง pattern นี้นี่ก็จะยาวหน่อยนิดนึง อันนี้ขึ้นมาปุ๊บใช่ป่ะเราชน 1 A B C แล้วก็ลงมาตรงนี้ D 218 นะครับผมประมาณ 219 แล้วก็ขึ้นไปอีกหนึ่งทีก็เป็น2 257 ใช่ป่ะ เออ แล้วตรงเนี้ย มันก็จะมีการเลือกทางแล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้อีกรอบนึงเนี่ย มันก็จะกลายเป็น head and shoulder แล้วก็ร่วงลงไปก่อนนะครับผม นี่ อันนี้ก็คือขาที่1ใช่ป่ะ แต่ขาที่2เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันพ้นตรงนี้ไปนะครับผม มันพ้นตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บ32 ได้เลย แล้วก็เข้ามา 28 แล้วก็sideway แถวนี้นะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมในรูปแบบหนึ่งของ Bitcoin นั่นเองนะครับผมดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม เราจะเห็น pattern ย่อยแล้วนะครับผมว่าเออเนี่ยตรงเนี้ย มันน่าที่จะ เล่นสั้นได้นะครับผมเล่นสั้นในระยะ หนึ่งนะครับผมตอนเนี้ย สาย short เนี่ยน่าจะ ได้ดูอยู่นะครับผมสาย short เนี่ย คือฝั่งเนี้ยน่าจะเป็น short short เลยนะ short ไปประมาณถึงประมาณสัก2 2 2เนี่ย21อะไรแถวๆเนี้ยนะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับผมถ้าดู time frame ไม่ใช่เดี๋ยวไอ indicator ของผมนะครับผม indicator เนี่ยก็จะบ่งบอกนะครับผมว่าเนี่ยมันน่าจะมีการเด้งขึ้นมาอีกประมาณสัก242แล้วก็ร่วงลงไปต่อนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Bitcoin เนาะดู time frame 1ชั่วโมงแถมกันอีกนิดนึงนะครับผมก็ อยู่ในช่วงของข้างล่าง EMA 50นะครับผมก็ปรากฏว่ากลายเป็นขาลงนะครับผมในระยะสั้นเรียบร้อยนะครับผมก็ใครที่สาย short หรือเคลียร์กัน short อยู่นะครับผมก็สามารถลุ้นกันตรงนี้ได้อะโอเคดูทางฝั่งของ DXY นะครับผมก็มีการเขาเรียกว่าพุ่งขึ้นกันไปเลยเส้น EMA ไปแล้วนะครับผมก็แสดงว่าเงินของดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันสะท้อนอะไรได้บ้างนะผมซึ่งสะท้อนได้ว่า เจ้าตัวของ เงินดอลลาร์นะครับผมช่วงนี้จะแข็งขึ้นแข็งขึ้นยังไงก็เดี๋ยวเราลองมาวัด Fibo กันเล่นๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะ นั่นได้จริงหรือเปล่านะครับผมแต่เอาปรากฏว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ retrace นะครับผม retracement ใช่ไหมลงมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าถ้ามันขึ้นไปถึง 78.6 นะครับผมแล้วมีการตบลงมากลับมานะครับผมก็แสดงว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะ อ่อนลงมากกว่านี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน100จนขึ้นไปถึง124นะครับผมเนี่ยก็161.8นะครับผมก็แสดงว่ามันน่าจะมีการพุ่งต่อทะยานขึ้นไปนั่นเองเนี่ยผมก็เป็นอาจจะเป็นเวฟ5ของเจ้าตัวของ DXY ก็ได้นะครับผมนะก็ระวังระวังความแข็งค่าของมันด้วยนะครับผมในช่วงนี้เนาะ ดูทองดีกว่าทองมีอะไรมั้งไม่มีอะไรเลย ก็ sideway อยู่ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเฝ้า Flux อยู่นะครับผม Flux ตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวอันดับ100กว่าๆนะครับผม120กว่าๆนิดๆนะครับผมก็ ผมมองว่านะpotential ของมันเนี่ยจะขึ้นไปถึงประมาณ2ดอลถึง 2.4 ดอลได้นะครับผมก็ลองดูกันนะครับ มันอาจจะพุ่งนะแต่ว่าในกระดาน Bitget เนี่ยมีเส้นเท่านี้นะครับผม ก็ดูได้ถ้าเกิดว่าประมาณนี้น่าจะ มี โอเคอันนี้มีแนวต้านนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีแนวรับที่ค่อนข้างที่จะสูงต่ำสุดอยู่ที่ 0.425 นะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่านะตรงนี้ถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ถล่มแบบใหญ่ๆนะตรงเนี้ยขึ้นต่อแน่นอนนะครับผมนะดู time frame 1 วันแล้วเราดู time frame 1 ชั่วโมงกันเลยดีกว่านะครับผม time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีโซนเก็บของนะครับผมที่ผม ชี้ไว้ในกลุ่มไลน์นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือช่วงนี้แนวต้านใช่ป่ะอันนี้เก็บของที่ 1 เก็บของที่ 2 แล้วเก็บของที่ 3 อยู่ตรงไหนนะครับผมเก็บของที่ 3 จะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถเอามาตั้ง เจ้าตัวของออเดอร์ตรงนี้ไว้ได้นะผมแต่ผมมองว่านะอันเนี้ยน่าจะขึ้นแล้วแหละน่าจะขึ้นไปชนตรงเนี้ยแล้วก็ลงมาเก็บตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็เก็บ spot ไว้นะครับผมไอตัวเนี้ยเดี๋ยวมันก็พุ่งแน่นอนเพราะว่ามันเป็น ของอะไรนะ partner NVIDIA นะครับผมแล้ว ทุกๆอย่างเนี่ยมันเรื่องของการคำนวณเรื่องของทางคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะผมมองว่า ในอนาคตเนี่ยฝั่งของ AI ก็จะต้องมีการคำนวณทางคณิตศาสตร์ด้วยนะครับผมก็ซื้อก่อนเทรนนะว่างั้นเถอะนะครับผมนะประมาณนี้นะส่วนเรื่องของกาล่าไม่คุยแม่งละ <laughs> อยู่ตรงแนวรับของมันพอดีนะครับผมก็นี้ใครที่จะเก็บก็เก็บได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ส่วนเรื่องของเอาตัวคับคอยละกันคับคอยช่วงนี้เงียบๆนิดนึงนะครับผมก็มีการเท ลงมาต่ำมากเลยทีเดียวนะครับผมดู time frame 1วันเนี่ยจะเห็นว่าอ้าว ไม่เป็นอย่างที่คุยไว้นะครับผมมันหลุดลงมาตรงนี้นะครับผมก็แปลว่าตรงนี้ก็น่าจะมีการ sideway สักพักใหญ่ๆนั่นเองนะครับผมถ้าครับคอยตรงนี้คือ sideway แน่นอนแล้วนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าจะให้รับของใช่ป่ะก็ประมาณน่าจะ45บาทนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้วัดแบบเต็มๆเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมมองว่าเนี่ยอันเนี้ย ยัง sideway อยู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยว ถ้ามันจะมีพุ่งอีกสักดอกหนึ่งเนี่ยดอกใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น wave 3ของในชุดนี้แล้วแหละนะครับผมอ่ะโอเค ตัดสลับมาที่ Dogecoin นะครับผมวันก่อนนี่ก็คือมีการเขาเรียกว่าไงทวีตของอีลอน มัสก์อีกแล้ว <laughs> โอเคก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะผมเพียงแค่ว่า มีการ รับขึ้นไปแล้วก็มีการพุ่งขึ้นมานิดหน่อยนะผมเจอ เจ้าตัวของBTC ถล่มมาก็เนี่ยไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็พุ่งขึ้นไปนิดหน่อย ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยเรามาดูกันนะครับผมก็ขึ้นไปสักประมาณเส้นนี้ใช่ไหมก็ขึ้นไปมาสัก8กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มองไปแล้วเนี่ยก็ยังอยู่กับตลาดใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นตลาดหมีที่ค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่นิดหนึ่งนะครับผมนะ ยังไม่ได้มีอะไรสัญญาณปรากฏอย่างชัดเจนนะครับผมแต่ว่ามองว่า มันน่าจะถึงจุดต่ำสุดที่มันจะมาได้แล้วแหละนะครับผมถ้าต่ำกว่านี้ก็ประมาณสักน่าจะทิ้งของไปเลยนะครับผมแต่ว่ามันเฟ้อปีละ 15% ก็ลอง พิจารณาดูแล้วกันนะครับผม ตัวสุดท้ายนะผมที่ผมอยากจะพูดเลยนะผมคืออะตอมนี่นะครับผมโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้นะผมก็คือว่าตรงนี้มันผ่านพ้นแนวต้านไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมแนวต้านที่มันเลือกทางใช่ไหมสรุปก็คือมันเลือกทางเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งขาขึ้นตรงนี้นะผมก็ยังต้องอ้างอิงกับ Bitcoin อยู่นะผมตลาด Bitcoin เนี่ยมันก็ยังมองว่าไอเนี่ย มันใกล้เคียงอยู่นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใคร อยากจะตามนะผมตรงนี้สามารถตามได้ณจุดบริเวณแถวๆนี้ได้เลยนะครับผมก็หาจังหวะจุดเข้าดีๆแล้วกันผมมอบจุดเข้าดีๆใน time frame 1ชั่วโมงแล้วกันนะครับผมก็ถ้ามองกันไปแล้วเนี่ยถ้า จุดเข้าดีๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะผมคือบริเวณแถวนี้เลยนั่นเองนะผมแต่ว่าถ้า ผมมองว่าน่าจะแบ่งไม้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเผื่อนะอันนี้เผื่อได้ของถูกเพิ่มเติมนะผมก็ อยู่บริเวณแถวๆสักประมาณเอาเรามาดูตรงนี้ละกันนะครับผมก็คือช่วงประมาณสัก13ดอลถึง 13.2 ดอลนะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใคร เข้าตรงนี้ไม่ทันก็มารอดูตรงนี้ละกันนะครับผมโอเคตามนั้นนะครับผม โอเคก็พอเท่านี้หอมปากหอมคอนะครับผมใครที่อยากจะคุยนะผมก็เข้ามาในคุยในไลน์กลุ่มได้นะผมแล้วก็ห้อง signal นี่ก็เฉพาะคนที่เทรดใน Bitget เท่านั้นนะครับผมแล้ว เดี๋ยวผมจะตรวจสอบนะผมว่าใน1เดือนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าไงอ่ะมี volume trade หรือเปล่านะครับผมตามที่ผมเนี่ยให้ signal ไว้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าไม่มี volume trade เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกจากกลุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับผมนะไม่งั้นเดี๋ยว Bitget เขาจะไม่สนับสนุนนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ